โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้ คนบ้านสวนป้าใจขายผักนะครับ เป็นคลิปที่2นะครับในการแนะนำการเพาะต้นอ่อนทานตะวันนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพเสริมสำหรับหลายๆท่านได้นะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าหลายๆท่านแล้วนะครับ ที่เคยทดลองเพาะมาแล้วนะครับสำหรับผมครั้งก่อนผมเคยแนะนำเรื่องของการผสมดินนะครับ ก็ซึ่งปกติแล้วดินที่ผมทำนะครับ ผมก็ใช้ ดินที่เป็นดินเกษตรนะครับ2ต่อขุยมะพร้าวละเอียด1นะครับ ซึ่งก็จะได้มาลักษณะแบบนี้แล้วผมก็จะเก็บใส่ถุงไว้นะครับสำหรับกรณีที่ผมเพาะแล้วเหลือมันก็สามารถใช้ได้นะครับ นี่ก็คือดินที่เราเตรียมไว้ครั้งก่อนที่เคยแนะนำนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับนะครับ วิธี การ แช่เมล็ดนะครับสำหรับเมล็ดที่ ผมใช้นะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับก็จะเป็น เมล็ด ขนาดกลางนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับ ถุงก็จะเป็นถุงลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ใช้ก็คือใช้แล้วก็เราใส่ในปริมาณที่เราต้องการนะครับ เราต้องคำนวณให้ได้นะครับ ว่าเราต้องการเท่าไหร่ ในปริมาณของ เมล็ดนะครับ1ขีด2ขีดเนี้ยฮะเราก็ควรจะทดลองก่อนนะครับ ว่ามันได้ผลผลิตออกมาเท่าไหร่นะครับ ในกรณีนี้ผมก็จะนำเมล็ดนะครับ ใส่ถุงแล้วก็มัดถุงแบบนี้นะครับ มัดถุงแบบนี้นะครับ แล้วก็ นำใส่ภาชนะนะครับ นี่คือเป็นภาชนะที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือภาชนะปกติแล้วจะใส่ถังน้ำก็ได้นะครับ เราก็จะเอาเมล็ด ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็แช่น้ำนะครับ แช่น้ำให้ท่วมนะครับ แล้วก็จะหาอะไรที่หนักๆหาขวดน้ำก็ได้ฮะ ขวดน้ำที่ไม่ใช้แล้ว แล้วก็เติมน้ำลงไป แล้วก็เอากดทับไว้ให้เมล็ดจมน้ำนะครับ ก็คือการแช่เมล็ดก็คือจะแช่เมล็ดไว้ 12 ชั่วโมง หรือว่า 1 คืน หรือว่า 1 วันก็แล้วแต่นะครับ หลังจากนั้นผ่านไป 12 ชั่วโมง เราก็นำเมล็ดนะครับออกมานะครับ มันก็ทำให้สะเด็ดน้ำนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็เอาใส่ในภาชนะอาจจะเป็นกระติกน้ำหรือว่ากล่องโฟมอย่างนี้ก็ได้นะครับ หาผ้าเศษผ้าหนึ่งผืนนะครับ เพื่อรองไว้เวลาความชื้นนะครับ ก็คือหลังจากนั้นก็คือนำเมล็ดวางไว้นะครับ แล้วก็หาเศษผ้ามาโปะข้างบนเขาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ปิดไว้ นะครับ ปิดไว้อย่างนี้ เอาลักษณะการบ่มอย่างนี้ ทิ้งไว้ 24 ชั่วโมง นะครับ หลังจากทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ เมล็ดที่ได้ นะครับ ก็ จะออกมาก็คือเมล็ดจะงอกนะครับ ก็คือเขาจะแตกงอก ออกมาแบบนี้นะครับ ในถุงแบบนี้ครับ อย่างนี้คือผมอาจจะทิ้งไว้นานไปนิดนึงนะครับ เมล็ดที่ได้ก็จะเป็นลักษณะการงอกของเมล็ดแบบนี้ เราก็ใช้เมล็ดที่งอกแบบนี้นะครับ เอาไปเพาะได้ เดี๋ยวต่อมาก็คือวิธีขั้นตอนการ เพาะนะครับผมก็จะมาบอกต่อเลยนะครับภาชนะที่ใช้ง่ายๆนะครับสำหรับคนบ้านสวนไม่ต้องใช้ภาชนะที่มันเป็นถาดดำอะไรนะฮะไม่ต้องเปลืองไม่ต้องอะไรมากนะครับใช้แค่ตะกร้าใบเดียวลงทุนง่ายๆนะครับทำแบบพื้นบ้านเราก่อนไม่ต้องไปวิชาการอะไรมากนี่คือตะกร้าทั่วๆไปที่มีขายตามร้านจิปาถะทั่วๆไปนะครับ ร้านโชห่วยอะไรทั่วๆไปก็ประมาณสัก29 บาทก็คืออย่างเงี้ยฮะก็มีรูนะครับให้เวลาเรารดน้ำจะได้ระบายได้นะครับหลังจากนั้นก็ ดินก็มี ที่ตักดินนะครับก็คือง่ายๆนับเลยนะฮะ1เดี๋ยวก่อนอื่นเกือบลืมนะครับต้องหาอะไรมารองพื้นนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะก็คือถ้าไม่รองพื้นเนี่ยมันจะรูมันกว้างนะครับแล้วดินจะตกหล่นออกมาหากระสอบที่ใส่ดินนั่นแหละฮะวางไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็เราใส่ดิน ก็นับไปมา1 2นะครับ3นะครับ ก็ประมาณ4ช้อน4ช้อนนิดๆนะครับก็คือ หลังจากนั้นนะครับวิธีก็คือใช้มือนี่แหละฮะไม่ต้องใส่ถุงมืออะไรหรอกครับเพราะว่าดินเนี่ย เป็นดินอินทรีย์นะครับดินไม่ได้มีสารพิษอะไรเป็นดินจากธรรมชาติล้วนๆนะครับธรรมชาติที่เขา ผสมมาแล้วผมก็มาแต่งเติมนิดนึงนะครับด้วยปุ๋ยมะพร้าวหลังจากนั้นได้ดินเกลี่ยดินให้มันลักษณะเป็นแบบนี้แล้วนะครับก็นี่แหละฮะเมล็ด ขั้นตอนง่ายๆก็คือ โรยเมล็ดลงไปเลยนะฮะอย่างนี้เลยนะครับ ที่ผมใช้นะฮะ ท่านไม่ต้องไปตวงถ้วยอะไรมากมายไม่ต้องอะไรนะฮะ อันนี้ก็คือทำง่ายๆนะฮะ ก็คือทำอย่างเงี้ยฮะทำให้พอดีพอดีใส่ให้พอดีพอดี ไม่ต้องทึบมากนะครับ ให้มีทิ้งช่องว่างสักนิดนึง อย่างเงี้ยฮะ อย่างนี้นะครับผม ก็คือ เมล็ดเห็นไหมฮะเมล็ดที่งอกก็จะอยู่กัน เป็นประมาณนี้นะครับ รับรองสูตรผมนี่ ใช้ได้ผลนะครับผมใช้มา2 ปีกว่าแล้วได้ผลตลอดแล้วก็มีลูกค้าประจำส่งอยู่ทุกๆอาทิตย์นะครับผมทำเป็นอาชีพเสริม ไม่ได้ทำจน มีปกติมีงานประจำอยู่แล้วนะครับทำงานประจำก็อันนี้เป็นอาชีพเสริม นะครับ ค่าขนมค่าน้ำมันรถค่าขนมลูกค่า เที่ยวบ้างค่ากับข้าวแฟนบ้างอะไรบ้างนะครับโอเคนี่ก็คือเมล็ดที่ผมหว่านลงไปหลังจากนั้น ดินที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้ที่ผมเก็บใส่ถุงไว้ท่านก็นำดินเนี่ยฮะนำดินเนี่ยมาโรย ปิดหน้าสักนิดนึง บอกไว้ก่อนนะครับยิ่งรากเขายาวเนี่ยรากของเมล็ดยาวๆเนี่ยนะครับ ก็ให้กลบดิน ให้หนานิดนึงนะครับเพราะว่ารากยาวเนี่ยเขาที่บอกว่ารากลอยรากลอยก็คือมันไม่มีดินกบครับผม อันนี้จากประสบการณ์ผมนะฮะ ผมไม่ได้ไปศึกษาใครนะฮะศึกษาด้วยตัวเองนี่แหละครับก็ครั้งแรกๆก็ดูจาก YouTube บ้างอะไรบ้างดูหลายๆท่านเกจิอาจารย์หลายๆท่านสอนมาเงี้ยฮะ ถ้ายิ่งรากยาวท่านก็ควรจะ กรวยดินให้มันทึบนิดนึง เนี่ยฮะก็คือขั้นตอน การที่ ใส่ดินลงไปการหว่านเมล็ดแล้วก็การปิดทับเนี่ยฮะก็คือขั้นตอนง่ายๆแม้แต่ตะกร้าผมนี่ใช้มา2 ปีแล้วดูความสึกหรอเนี่ยฮะก็คือใช้งานมาได้ตลอดทั้ง2 ปีนะครับนี่ก็คือดินลักษณะหลังจากนั้น รอสักครู่นะฮะผมจะ รดน้ำให้ดูนะครับว่าการรดน้ำเนี่ยควรทำยังไงแป๊บนึงนะครับ